น้ำท่วมใหญ่ในไทยครั้งแรกที่พบในบันทึก ขุนนางพระบรมวงศานุวงศ์ต้องลอยเรือเข้าเฝ้า ภาพ น้ำท่วมกรุงเทพมหานคร พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า น้ำท่วมใหญ่ในไทยครั้งแรกที่พบในบันทึก ขุนนางพระบรมวงศานุวงศ์ต้องลอยเรือเข้าเฝ้า เรื่องเกี่ยวกับน้ำเป็นเรื่องสำคัญในวิถีชีวิตของมนุษย์ทุกยุคสมัย เมื่อน้ำสามารถให้คุณได้มันก็ให้โทษได้เช่นเดียวกันเมื่อครั้งโบราณคนกรุงในช่วงเวลานั้นก็ยังต้องรับมือกับน้ำท่วมใหญ่หรืออุทกภัยครั้งใหญ่ใกล้เคียงกับวิถีชีวิตคนกรุงที่เป็นอยู่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เหตุการณ์น้ำท่วมในเมืองไทยในสมัยอดีตไม่ปรากฏในพงศาวดารแบบชัดเจนสพลายน้อยเล่าว่ามีปรากฏในจดหมายเหตุแบบประปรายหลายครั้งด้วยกัน นับตั้งแต่ครั้งแรกที่พบหลักฐานคือเมื่อพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์ไปจนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เลยทีเดียว สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ครั้งแรกซึ่งมีปรากฏอยู่ในบันทึกนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมพศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด อันเป็นปีมะเสงหลังจากสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เสร็จไม่นานนัก พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งบันทึกว่า ลุจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปีมะเสงสัปตศกการสร้างพระนครการสร้างพระนครและพระมหาปราสาทราชนิเวศสำเร็จดังพระราชประสงค์ จึงทรงพระราชดำริว่าเมื่อปีขานจัตวาศกได้ทำการพระราชพิธีปราบดาภิเษกแต่โดยสังเขปยังไม่พร้อมมูลเต็มตามตำราและบัดนี้ก็ได้ทรงสร้างพระนครและพระราชมณฑียรสถานขึ้นใหม่ ควรจะทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกให้เต็มตามแบบแผนโบราณราชประเพณี จะได้เป็นพระเกียรติยศและเป็นศรีสวัสดิมงคลแก่บ้านเมือง เป็นที่เจริญสุขแก่ไพร่ฟ้าประชาราษฎรทั่วไปในพระราชอาณาเขต จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประชุมพระราชวงศานุวงศ์และเสนาพฤฒามาตย์กวีชาติราชบัณฑิตยาจารย์ ชีพ่อพราหมณ์ปรึกษาพร้อมกันเห็นสมควรแล้ว จึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก อย่างไรก็ตามพระราชพงศาวดารไม่ได้บรรยายถึงเหตุการณ์น้ำท่วมแบบชัดเจนนัก สมบัติพลายน้อยบรรยายว่าในจดหมายเหตุที่ค้นพบเล่าอุทกภัยครั้งนั้น พศ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ทำให้ระดับน้ำที่สนามหลวงลึกถึง แปดศอกสิบนิ้วนักวิชาการและนักเขียนด้านประวัติศาสตร์สันนิษฐานสาเหตุที่น้ำลึกขนาดนั้นว่า อาจเป็นเพราะสนามหลวงในช่วงเวลานั้นยังเป็นที่ลุ่ม ขณะที่สภาพของพระบรมมหาราชวังก็มีสภาพน้ำท่วมท้องพระโรง ระดับน้ำที่ท่วมพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานวัดได้สี่ศอกแปดนิ้วสภาพแบบนี้ย่อมทำให้เสด็จออกขุนนางไม่ได้แล้ว และย้ายไปว่าราชการบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทที่พื้นพระที่นั่งสูงกว่าระดับน้ำ สมบัติพลายน้อยบรรยายในหนังสือ เล่าเรื่องบางกอกว่า การประชุมขุนนางครั้งนั้นลำบากไม่น้อย เพราะบรรดาข้าราชการและพระบรมวงศานุวงศ์ต้องลอยเรือเข้าเฝ้า จอดเรือเทียบถึงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเลยทีเดียว พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งยังบันทึกว่าเดือนสิบสองปีนั้นเองน้ำมากลึกถึงแปดศอกสิบนิ้วและยังบรรยายว่าภัยที่เกิดขึ้นเป็นผลให้ข้าวกล้าในท้องนาเสียหายบังเกิดทุพภิกขภัยข้าวแพงถึงเกวียนละชั่งประชาราษฎรทั้งหลายได้ความขัดสนด้วยอาหารกันดารนัก จึงมีพระราชโองการให้กรมนาจำหน่ายข้าวเปลือกในฉางหลวงออกแจกจ่ายราษฎรเป็นอันมาก ซึ่งเหตุการณ์ข้าวแพงนี้ดำเนินต่อไปจนถึงปีมะเมียพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า
มหาเทพลงไปฉันด้วยเหรอ
น้ำท่วมใหญ่ครั้งต่อมาเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สองเมื่อเดือนตุลาคมพ.ศ.
แล้วเขาคิดยังไงก็ต้องลงไปฉันด้วยเนี่ย
อืม นานๆ
สองพันสามร้อยหกสิบสอง ปีเถาะน้ำท่วมพระนครระดับน้ำที่ท่วมสนามหลวงน้ำลึกหกศอกแปดนิ้วและยังท่วมพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานจนเสด็จออกว่าราชการไม่ได้อีกด้วย
ปกติไม่ลงนะ ขี้เกียจมันไม่ลง
และย้ายไปว่าราชการที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท สมบัติพลายน้อยบรรยายว่าน้ำท่วมครั้งนี้ยังตามมาด้วยปัญหาข้าวแพงจนประชาชนอดอยากกันด้วย
วันสุดท้ายแล้ววันนี้คนก็เขียนน่ะ
ขณะที่น้ำท่วมเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นอีกครั้งที่หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร ต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทาง สถิติส่วนหนึ่งจากระดับน้ำหน้ากองรังวัดที่ดินธนบุรี ระดับน้ำสูง สองจุดสองเจ็ด เมตร ภาพ ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า น้ำท่วมไปเกือบทั่วกรุงเทพมหานคร
เออ
ภาพ หัวลำโพงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีทั้งรถไฟและเรือพาย
กล้าไปร่วมงานไง